เจ้าของบ้านตะโกนมาทางนี้
3 นายมาเพื่อปฏิบัติหน้าที่ อำนวยความสะดวกการจราจร บัดนี้ ขอปฏิบัติหน้าที่ครับ ลง
ทราบ ดำเนินการเรื่องความปลอดภัยนะครับ
ขวา หัน ไอ้มุมไอ้มุม
เอารายงานเขา รายงานเขา ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราทราบว่ามีไฟไหม้นะเกิดไฟไหม้ที่ หมู่บ้านนะครับซึ่งบ้านอะไรนั้นเดี๋ยวผมจะไปถามข้อมูลจากนายกอีกทีนะครับเกิดไฟไหม้แล้วทราบว่ามีคนติดอยู่ในอาคารด้วยนะครับตอนนี้ไทยมุงนะครับกำลังวุ่นวายกับเหตุการณ์ไฟไหม้นะครับเดี๋ยวสักครู่ติดตามรายงานอีกทีนะครับ ตอนนี้รถกู้ชีพกำลังมาแล้วนะครับกำลังมาที่ว่าจะช่วยเหลือเหตุการณ์ไฟไหม้นะครับตอนนี้ทราบว่ามีผู้ติดอยู่ในอาคารนะครับเดี๋ยวกล้องช่วยซูมไปอาคารที่ไฟไหม้หน่อยนะครับช่วยซูมไปหน่อยนะครับคือตอนนี้นะครับก็ บ้านกำลังเกิดไฟไหม้นะครับและทราบว่ามีผู้ ตอนนี้ก็นะครับ กองข้างหลัง ท่านจะเห็นว่าด้านหลังผมเนี่ยไทยมุงมากมายนะครับจากเหตุการณ์ไฟไหม้นะครับทราบว่ามีผู้ติดอยู่ในอาคารนะครับพ่อแม่ลูกติดอยู่ในอาคารนะครับในอาคารหลังนี้นะครับเดี๋ยวยังไงนะครับจะให้ข้อมูลอีกทีหนึ่งนะครับ เจ้าหน้าที่นะครับกำลังนะครับพยายามที่จะช่วยเหลือนะครับเหตุการณ์ไฟไหม้ซึ่งกำลังติดอยู่ในอาคารอยู่นะครับท่านจะเห็นว่าเจ้าหน้าที่ของเราก็เตรียมพร้อมอย่างเต็มที่นะครับ เพื่อที่จะนะครับ ช่วยนะครับผู้ที่ติดอยู่แล้วผมต้องหันตามกล้องเหรอ <laughs> กล้องต้องสองหน้าผมนี่เจ้าหน้าที่พยายามนะครับที่จะช่วยเหลือนะครับ ผู้ติดอยู่ในอาคารอยู่นะครับเดี๋ยวให้ดูไปทางนู้นเลยนะครับ ซึ่งทีมเจ้าหน้าที่กำลังนะครับ เตรียมพร้อมไม่ว่าจะเป็นรถ กู้ชีพรถพยาบาลฉุกเฉินนะครับ ก็มาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้พร้อมที่จะช่วยเต็มที่นะครับ ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ท่านนายกว่าเหตุการณ์เกิด ตั้งแต่ตอนไหนนะครับตามมาเลยครับ ผมจากช่องจอมนิวนะครับอยากจะสัมภาษณ์ท่านนายกว่าเหตุการณ์ที่เกิดนี้ตั้งแต่ตอนไหนนะครับบ้านเลขที่อะไรครับ
เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่3,000 หมู่ 12 ตำบลทุ่งมนครับ เมื่อเวลา 13.00 น.
อ๋อครับครับครับ
ครับ
แล้วทราบว่ามีผู้ติดอยู่ในอาคารนะครับ ทราบว่ามีกี่คนนะกี่รายนะครับเป็นใครบ้างครับ
มีจำนวน3คนครับ
มีใครบ้างครับยังไงฮะผม
โดยมีผู้ชาย1คนครับ ผู้หญิง2คนครับ
เป็น ครับ
ผู้ได้รับ บาดเจ็บที่ขาครับ
อ๋อครับครับตอนนี้ยังติดอยู่ในอาคารใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อยังติดอยู่ในอาคารนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผู้ประสบภัย
ผู้หญิงสามารถ
ยังติดอยู่ในอาคารอยู่นะครับนายกมีแผนการที่จะช่วยเหลือยังไงบ้างครับวางแผนไว้ยังไงบ้างครับติดต่อและประสานงานกับหน่วยไหนที่มาช่วยได้บ้างครับตอนนี้
ช่องผมเป๊ะด้วย
ขณะนี้ทีมกู้ชีพกู้ภัยจากอบต.ทุ่งมนเชื้อเพลิงครับ ได้นำผู้บาดเจ็บ
ครับนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ท่านนายกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ตอนไหนนะครับตามมาเลยครับ สวัสดีครับท่านนายกครับผมจากช่องจอมนิวนะครับอยากจะสัมภาษณ์ท่านนายกว่าเหตุการณ์ที่เกิดนี้ตั้งแต่ตอนไหนนะครับบ้านเลขที่อะไรครับ
เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่3,000 หมู่ 12 ตำบลทุ่งมนครับ เมื่อเวลา 13.00 น.
อ๋อครับครับครับ
ครับ
แล้วทราบว่ามีผู้ติดอยู่ในอาคารนะครับ ทราบว่ามีกี่คนนะกี่รายนะครับเป็นใครบ้างครับ
มีจำนวน3คนครับ
มีใครบ้างครับยังไงฮะผม
โดยมีผู้ชาย1คนครับ ผู้หญิง2คนครับ
เป็น ครับ
ผู้ชายได้รับ บาดเจ็บที่ขาครับ
อ๋อครับครับตอนนี้ยังติดอยู่ในอาคารใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อยังติดอยู่ในอาคารนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผู้ประสบภัย
ผู้หญิงสามารถ
ยังติดอยู่ในอาคารอยู่นะครับนายกมีแผนการที่จะช่วยเหลือยังไงบ้างครับวางแผนไว้ยังไงบ้างครับติดต่อและประสานงานกับหน่วยไหนที่มาช่วยได้บ้างครับตอนนี้
ช่องผมเป๊ะด้วย
ขณะนี้ทีมกู้ชีพกู้ภัยจากอบต.ทุ่งมนเชื้อเพลิงครับ ได้นำผู้บาดเจ็บ ส่งโรงพยาบาลปราสาทจำนวน2คนครับ ตอนนี้อาการปลอดภัย รู้สึกดีแล้วครับ
ครับขอบคุณท่านนายกมากครับนะครับท่านนะครับได้ ทีมงานได้ช่วยเหลือ ออกไปได้แล้วนะครับท่านจะเห็นด้านหลังนะครับก็จะมีการรายงานนะครับ เหตุการณ์ครั้งนี้อาจจะมีผู้บาดเจ็บอยู่2รายนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่นะครับได้ช่วยนำส่งโรงพยาบาล
แล้วก็สั่งให้
ยังไม่ออกมานะครับเมื่อกี้นายกบอกว่า เมื่อกี้นายกพลาดนะครับรายงานข่าวผิดพลาดนะครับเมื่อกี้ท่านนายกบอกว่าได้นำส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วแต่ยังนะครับท่านผู้บาดเจ็บยังติดอยู่ในอาคารอยู่นะครับแต่แค่ว่าทีมงานดับเพลิงตอนนี้ได้นะครับดับเพลิงไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้กำลังรอนะครับเจ้าหน้าที่ที่จะไปช่วยผู้ที่ติ
ทีม กู้ชีพกู้ภัยนะครับ
ดอยู่ในอาคารนะครับ
ไปช่วยเหลือ
ตัดภาพไปที่ทีมงานนะครับพนักงานเปลนะครับพร้อมที่จะช่วยไปขนย้ายนะครับนะครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่นะครับ บ้านหลังที่เกิดเหตุนะครับทราบว่ามีผู้ติดอยู่ในนั้น3รายนะครับพ่อแม่ลูกตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่นะครับยังได้เข้าไปช่วยนะครับ ผู้คนที่ติดอยู่ในภายในนะครับทราบว่าไม่มีผู้ใดเสียชีวิตนะครับแค่ได้รับบาดเจ็บนะครับแต่ว่าได้รับบาดเจ็บมากแค่ไหนนะครับก็เดี๋ยวเราค่อยจะรายงานอีกทีนะครับซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังหาทางช่วยเหลืออยู่ด้านในนะครับผมนะครับพิษณุชมหมื่นนะครับจากช่องจอมนิวรายงานเดี๋ยวสักครู่นะครับจะรายงานต่อว่าผู้ที่ติดอยู่เหตุการณ์อาการเป็นอย่างไรสักครู่หนึ่งครับ
ทีมกู้ภัย
ยังไม่เสร็จ
ครับตอนนี้นะครับก็กำลังรายงานความช่วยเหลือความปลอดภัยอยู่นะครับเดี๋ยวหลังจากที่นะครับทีม ได้รายงานจากท่านผู้ช่วยเหลือได้รายงานท่านนายกเสร็จเราจะสัมภาษณ์รายละเอียดให้กับท่านนายกและท่านได้ทราบอีกทีครับ ครับเชิญครับเชิญ
ฝ่าอ้าวรายงาน
เดี๋ยวทางนี้เกิด
ผมจะให้ผู้อำนวยการกองช่าง
เหตุการณ์อะไรขึ้นครับทางนี้
ของอบต
เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นครับ
ทุ่งมนและ งานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยของอบตทุ่งมนมาสำรวจความเสียหาย และเร่งให้ความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนนะครับ
ครับท่านผู้ชมครับ
ขณะนี้สถานการณ์เพลิงไหม้ได้สงบ
รู้สึกจะมีการประท้วงเกิดขึ้นนะครับ
ลงแล้ว
ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ผมก็ยังไม่เข้าใจว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับ
ก็ผม ขอยกเลิกสถานการณ์เพลิงไหม้ณบัดนี้ครับ
ตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่ได้จับกันผู้ประท้วงไว้ก่อนนะครับเพื่อที่จะทำความเข้าใจกันต่อไปครับ สวัสดีครับนะครับตอนนี้ช่องจอมนิวนะครับกำลังรายงานสดนะครับจากผู้ที่นะครับเจ้าหน้าที่ได้ช่วยนะครับเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ได้ช่วยพนักงานนะครับช่วยผู้ได้รับนะครับ เหตุการณ์ไฟไหม้ในครั้งนี้เกิดจากนะครับอาคารบ้านพักนะครับซึ่งว่าบาดเจ็บนะครับตอนนี้ก็กำลังนำส่งเข้าโรงพยาบาลอยู่นะครับเดี๋ยวให้ชมการสดๆ นะครับเหตุการณ์นะ นะครับจะเห็นว่าไทยมุงนะครับไทยมุงนะครับตอนนี้ก็นะครับ นี่นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราก็ได้ ช่วยผู้บาดเจ็บนะครับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ลำเลียงผู้บาดเจ็บนะครับซึ่งทราบว่ามีผู้หญิงหนึ่งคนนะครับเป็น ผู้ชายหนึ่งคนแล้วก็มีเด็กด้วยนะครับ3ชีวิตที่ติดอยู่ตอนนี้ก็ช่วยมาปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ชมได้ดูนะครับผู้บาดเจ็บนะครับตอนนี้กำลังลำเลียงนะครับขึ้น เปลครับพร้อมที่จะเข้าไปปฐมพยาบาลนะครับ ครับตอนนี้นะครับจะให้ท่าน ชมเหตุการณ์นะครับตอนนี้กำลังลำเลียงผู้บาดเจ็บออกมาภายนอกอาคารได้แล้วนะครับตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่ก็กำลัง เป็นยังไงบ้างครับสัมภาษณ์ไทยมุงหน่อยครับเป็นยังไงครับเหตุการณ์เป็นยังไงครับผู้บาดเจ็บเป็นยังไงบ้าง โอ้ ไทยมุงไม่รู้อะไรเลยว่าใครเจ็บ <laughs> มุงอย่างเดียวไทยโอ้ไทยมุงขอบคุณไทยมุงมากครับขอบคุณครับ ครับโอเคจะไปสัมภาษณ์ท่าน
สัมภาษณ์นี่ก่อน
เดี๋ยวสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่หน่อยนะครับเจ้าหน้าที่เอามุมกล้องตรงนี้ครับเจ้าหน้าที่ ขอบอกชื่อหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงครับหน่วยงานนี้มาจากไหนอย่างไรครับ
ผมร้อยตรีไพรินทร์ทองเชิดครับเป็นหัวหน้าชุดดับเพลิงของตำบลเชื้อเพลิงครับ ได้นำกำลังพลชุดดับเพลิงของเชื้อเพลิงนี่อุทกภัยของเชื้อเพลิงมาช่วย8 นายครับ
ครับครับ
ก็
ผมคิดว่าช้าไปเนี่ยโอ้ดู
กำลังพลก็ถ้า8 นายก็ปลอดภัยครับ
ครับเป็นยังไงครับมีใครได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตไหมครับ
ของเจ้าที่ดับเพลิงที่มา8 นายนี่ปลอดภัยดีครับแล้วก็ดับเพลิงได้สะดวกสบายดีครับ
ตอนนี้เป็นยังไงผู้ป่วยอยู่ที่ไหนครับ
ผู้ป่วยนี่อยู่ที่แถว
ลำเลียง
เป็นของชุด
ไม่ชัดเจนให้อะไหม
ของไอ้รักษาความปลอดภัยของโรงพยาบาลเขามารับเองฮะแต่ส่วนนั้นผมไม่ทราบครับผมทราบแต่ดับเพลิงครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับนะครับผมครับพิษณุชมมือครับช่องจอมนิวนะครับรายงานครับ ไหนอย่างไรครับ
ผมร้อยตรีไพรินทร์ทองเชิดครับเป็นหัวหน้าชุดดับเพลิงของตำบลเชื้อเพลิงครับ ได้นำกำลังพลชุดดับเพลิงของเชื้อเพลิงนี่อุทกภัยของเชื้อเพลิงมาช่วย8 นายครับ
ครับครับ
ก็
ผมคิดว่าช้าไปเนี่ยโอ้ดู
กำลังพลก็ถ้า8 นายก็ปลอดภัยครับ
ครับเป็นยังไงครับมีใครได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตไหมครับ
ของเจ้าที่ดับเพลิงที่มา8 นายนี่ปลอดภัยดีครับแล้วก็ดับเพลิงได้สะดวกสบายดีครับ
ตอนนี้เป็นยังไงผู้ป่วยอยู่ที่ไหนครับ
ผู้ป่วยนี่อยู่ที่แถว
ลำเลียง
เป็นของชุด
ไม่ชัดเจนให้อะไหม
ของไอ้รักษาความปลอดภัยของโรงพยาบาลเขามารับเองฮะแต่ส่วนนั้นผมไม่ทราบครับผมทราบแต่ดับเพลิงครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับนะครับผมครับพิษณุชมมือครับช่องจอมนิวนะครับรายงานครับ